วันนี้ขออนุญาต เป็น น้ำโอเลี้ยงนะวันนี้ เดี๋ยวจัดน้ำโอเลี้ยง ล้างคอสักนิดหนึ่งจ้ะทุกคน น้ำโอเลี้ยงสักหน่อยเนาะดับคาวนะคะ มา ชนแก้ว น้ำโอเลี้ยง ล่องคอ ปรบมือกันอีกแล้วจ้ะ มาแล้วมาแล้วจ้าของแซ่บของอร่อยของนัวมาพบมาเจอกับทุกท่านทุกคนกันอีกแล้ววันนี้ในช่องมีดีเต็มพุงมาค่ะทุกคน ใครสายจวดมาเลยจ้าวันนี้สายจวดนะคะ วันนี้เรียนเชิญนะคะ ทั้งสายจวดและสายไม่จวดนะคะ ถ้าใครอยาก มากินด้วยกันมาเลยจ้ะวันนี้เรามีก้อยเนื้อแซ่บๆกันอีกแล้ว ผักรายล้อมทุกคนโอ้โหเนื้อได้มากันใหม่ๆเลยนะคะ วันนี้มาทุกคนเรามาจวดกันเดี๋ยววันนี้ขออนุญาต วันนี้ขออนุญาต เป็น น้ำโอเลี้ยงนะวันนี้ เดี๋ยวจัดน้ำโอเลี้ยง ล้างคอสักนิดหนึ่งจ้ะทุกคน น้ำโอเลี้ยงสักหน่อยเนาะดับคาวนะคะ มา ชนแก้ว น้ำโอเลี้ยง ล่องคอ พร้อมแล้วลุย พร้อมแล้วลุยพร้อมแล้วลุยมาค่ะ วันนี้เนื้อมาสดๆเลยนะ เวลาได้เนื้อมาเนาะ สดๆก่อนที่จะเอาไปแช่แข็งเนาะแม่จ๋าก็จะจัดเป็นเมนูนี้ก่อนเลย ผักรายล้อม วันนี้เรามีผักชีไทยผักชีลาว เยอะแยะมากมาย สาระแหน่ ลูกโดดโอ้ยสาธยายไม่ถูก เมนูนี้ก็ต้อง ผักประมาณนี้เนาะผักเยอะๆผักฉุนๆหน่อย กินกับเมนูนี้มันจะได้ เข้ากัน พริกตุรกี อ้าว ลืมข้าวเหนียว อุ่นข้าวเหนียวไว้ลืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าวเหนียวค่อยตามหลังเนาะ ดูผักชีลาวแบบต้นใหญ่มาก ถ้าไปตลาดแขกมานี่ก็จะได้แบบของใหญ่ ไปตลาดแขกก็จะได้ของใหญ่ เขาจะมีผักอยู่ที่ตลาดแขกเนาะ แซ่บแซ่บ ลืมข้าวเหนียวได้ไง พักยก พักยกล้างคอก่อน ร้อนวูบ ร้อนวูบ น้ำโอเลี้ยง หอมขึ้นจมูก หัวหอมฉุนขึ้นจมูกเลย จมูกโล่งเลย เลิศมาก